กลับมาในช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ดีครับเพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีกว่าครับวันนี้อนาคตผิวสวยของลูกอยู่ในมือคุณแล้วครับผมอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษสุดๆจริงๆครับวันนี้ครับเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีครับสวัสดีครับคุณนุ๊กครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนุ๊กครับวันนี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรมาเล่าให้เราฟังอีกแล้วครับ
ค่ะถ้าพูดถึงในเรื่องของการดูแลผิวในเด็กนะคะก็
ครับ
เนื่องจากเด็กเนี่ยมีภูมิต้านทานที่ต่ำกว่าผู้ใหญ่แล้วก็ผิวของเขาเนี่ยจะบอบบางกว่าผู้ใหญ่นะคะมีชั้นผิวที่บางกว่าฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่สิต้องบอกว่าชั้นผิวบางกว่าก็ไม่ใช่คือชั้นผิวเขาว่าหนาเพียงแต่ว่าการปกป้องเขาเรียกว่า
ครับ ครับ อืม ครับ
ด่านป้องกันเขาเนี่ยค่ะยังไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เลือกใช้สำหรับเด็กเนี่ยควรจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความอ่อนโยนจริงๆ
ครับ อืม ครับ
คือถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเหมาะสมกับเด็กวัยนั้นๆจริงๆอะค่ะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยเอาตั้งแต่เด็กอายุประมาณ0ถึงประมาณ
อืม
2-3 ขวบก่อนละกัน
คือแรกเกิดถึงประมาณ 3ขวบเลย
แรกเกิด ใช่มันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของเราที่ชื่อว่า Infant Giffarine นะคะ
ครับ
Infant เนี่ยก็คือเด็กทารกนั่นเอง
ครับ ครับ
ทีนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าอย่างตัวแชมพูหรือว่าตัว
อืม
bath
ครับ
gel
ครับเจลอาบน้ำ
bath gel เจลอาบน้ำเองก็ดีนะก็คือมันจะมี surfactant หรือว่าสารที่ช่วยลดแรงตึงผิวหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือง่ายๆว่าสิ่งที่ทำให้ชะล้างทำความสะอาดนะคะเอาน้ำมันออกจากผิวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม
ก็จะเป็นตัวที่เรียกว่าอ่อนโยนต่อผิวมากๆคือเป็น
ครับ
surfactant ชนิดหนึ่งที่เรียกว่ามีราคาสูงกว่าที่ใส่ในผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ใหญ่นะคะแต่ว่ามันอ่อนโยนต่อผิวของเด็กมากกว่าค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีเขาเรียกว่าคุณสมบัติในการชะล้างเนี่ยอาจจะต่ำกว่าของผู้ใหญ่เพราะว่าเด็กเนี่ยไม่ได้เนื้อตัวสกปรกอะไรเพราะเขา
อืม ครับ
มีเหงื่ออย่างมากก็นิดหน่อยอะไรเท่านั้นเอง
นิดหน่อย ไม่ได้ออกแดดกรำงานอะไรแบบนั้น
ใช่ ไม่ได้ไม่ใช่ค่ะ
ครับก็เป็นเหงื่อของเด็กๆคือทำความสะอาดเด็กเนี่ยได้เป็นอย่างดีแบบอ่อนโยน
ใช่ แบบอ่อนโยน ใช่อ่อนโยนมากๆไม่
ไม่ทิ้งสารระคายเคืองหรือสารตกค้างใดๆ
ใช่ค่ะ
ในเจลอาบน้ำของเด็กกันนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
คราวนี้นอกจากเจลอาบน้ำเนี่ยครับ ผมเห็นตั้งอยู่3ขวดเนี่ยนี่คือเจลอาบน้ำทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ
ก็จะมีตัวเจลอาบน้ำมียาสระผมนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นโลชั่นบำรุงผิวอย่างโลชั่นบำรุงผิวในเด็กเนี่ยก็จำเป็นเหมือนกันเพราะว่าเนื่องจากการอาบน้ำเนี่ยปกติน้ำเปล่าเนี่ยค่ะน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยสามารถชะล้างความชุ่มชื้นออกจากผิวได้อยู่แล้วฉะนั้น
ครับ อืม ครับ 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 ได้เหมือนกัน
ใช่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลามีการอาบน้ำเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีการเติมโลชั่นหรือเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว
ครับ เอ๊ะ ถ้าจำไม่ผิดคุณนุ๊กเคยบอกว่าน้ำละลายในน้ำน้ำมันละลายในน้ำมัน
ใช่ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นน้ำก็ละลายความชุ่มชื้นออกไปได้ของผิวของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
วิธีที่ดีที่สุดก็คือเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเพราะฉะนั้นในเด็กทารกเนี่ยก็ควรจะใช้
ครับ
body lotion หรือว่าผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเช่นเดียวกัน
ครับอย่างแชมพูของเด็กเนี่ยครับคุณนุ๊กครับต้องถามว่าทำไมต้องเป็นแชมพูเราใช้เป็นตัวเจลอาบน้ำสระผมให้เด็กได้ไหมอะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆถามว่าได้ไหมได้มันไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนะคะเพียงแต่ว่าในเส้นผมเนี่ยถ้าใช้ครีมอาบน้ำครีมอาบน้ำหรือเจลอาบน้ำไปนานๆเนี่ยอาจจะทำให้ผมแข็งกระด้างได้
ครับ ครับ อ๋อ
เพราะว่าเขาจะไม่มีตัวที่ทำให้เหมือนกับเป็นตัวทำให้ลดเขาเรียกว่าลดเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าสถิตอะค่ะมันก็จะทำให้ผมเนี่ย
ครับ
เรียกว่าพันกันมันก็ไม่ลื่นไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
อืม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 
มันก็จะต่างกันอยู่นิดหน่อยตรงนี้แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ผมอาจจะไม่ได้นุ่มสลวยเท่านั้นเอง
อ๋อ อ๋อนั่นแปลว่าจริงๆแล้วคือถ้าเด็กอ่อนเนี่ยควรจะใช้คือแยกดีกว่า
แยกดีกว่าค่ะ
เจลอาบน้ำก็เป็นเจลอาบน้ำไป่
ใช
แชมพูก็เป็นแชมพูไปแบบนั้นดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ แต่ในเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยเขาจะไม่ได้ต่างกันมากเพียงแต่ว่าผลิตภัณฑ์สำหรับผมเนี่ยมันจะต้องมีตัวที่ช่วยในการทำให้ผมเนี่ยลื่นนุ่มเท่านั้นเองค่ะ
อืม ครับ ครับคราวนี้ตัวโลชั่นเนี่ยคราวนี้ body lotion สำหรับเด็กเนี่ยคุณนุกครับเขามีความพิเศษหรือแตกต่างจาก body lotion ของผู้ใหญ่ยังไงคุณนุก
ก็แน่นอนในเรื่องของสารสำคัญที่ใส่ลงไปนะคะก็จะเน้นเพื่อความอ่อนโยนจริงๆมีความอ่อนโยนจริงๆก็คือ
ครับ ครับ ครับ
จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของ Giffarine ทุกตัวเนี่ยเป็น hypoallergenic อยู่แล้วก็คือก่อให้เกิดการแพ้ได้น้อยที่สุด
ครับ ครับ อืมอืมอืม
ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่ามันไม่มีสารตัวไหนในโลกที่ไม่ก่อให้เกิดการแพ้เลย
ครับ
อันนี้วงการแพทย์ไม่ยอมรับนะคะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าพูดคำว่า
ครับ
hypoallergenic แปลว่ามีโอกาสที่ทำให้เกิดการแพ้เนี่ยน้อยที่สุดแล้วนะคะจริงๆผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของเราเนี่ยทุกตัวใช้
ครับ ครับ
สารสำคัญเนี่ยเกรดนี้เพียงแต่ว่าในเด็กเนี่ยเราก็ต้องคัดขึ้นไปอีกระดับหนึ่งว่าจะต้องไม่มีต้องอ่อนโยนต่อผิวจริงๆคือใส่พวก
ครับ ครับ ครับ
anti aging ไหมก็ไม่จำเป็น
ครับ
ก็คือใส่ให้น้อยที่สุดเน้นในเรื่องของการบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นจริงๆเท่านั้นเองค่ะ
ครับ ครับ นั่นแปลว่าโลชั่นของเด็กเนี่ยตั้งแต่ทารกแรกเกิดจนถึงประมาณ3ปีอย่างที่คุณนุกบอกเนี่ยครับเน้นเรื่องของการบำรุงเรื่องความชุ่มชื้นเป็นหลัก
ใช่ ค่ะ ชุ่มชื้นเป็นหลักใช
อ๋อ่นั่นแปลว่าถ้าสมมติว่าผู้ใหญ่บางคนหรือคุณผู้ชมที่ดูอยู่บอกว่าเอ๊ะฉันก็อยากเติมความชุ่มชื้นใช้ได้ไหม
อืม ใช้ได้ค่ะใช้ได้แน่นอนเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีในสารสำคัญในเรื่องของ
อืม
anti aging หรือทำให้ผิวขาวขึ้นหรืออะไรเงี้ยเข้าไปด้วยก็คือใส่ให้น้อยที่สุดนะคะของเด็ก
อืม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  ครับ แต่ถ้าคือเรื่องของความอ่อนโยนเนี่ยการแพ้เนี่ยหรือปลอดภัยเนี่ยหรือเติมความชุ่มชื้นเนี่ยยังไงได้แน่นอน
อืมปลอดภัย ได้แน่นอนใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะในชุด
ครับ
Infant เนี่ยนอกจากจะมีตัวเจลอาบน้ำ
ครับ
แชมพูแล้วก็ตัว
ครับ
body lotion แล้วเนี่ยเขายังมีตัว
ครับ
powder ด้วยหรือว่าเป็นแป้ง
อืม ครับ
เป็นแป้งทาตัวสำหรับเด็กอะค่ะ
ครับ
ทีนี้เขาจะมีอยู่2รุ่นด้วยกันอันแรกเลยเนี่ยเป็นแป้งทาตัวที่เป็นผงเป็นฝุ่นนะคะก็คือตัวนี้
อา ครับ ครับ อืม
อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นแป้งพัฟทาตัวของเด็กนะคะซึ่งสามารถใช้พัฟทาตัวได้ฉะนั้นเนี่ยมันจะสะดวกในการใช้มากขึ้นเป็น press powder ใช่ค่ะ
ครับ ครับ อืม พกพาก็ง่าย เออ
อืม
คราวนี้คุณนุกทำไมเขาทำแยกแบบนี้ครับจริงๆเวลาที่สมมุติเวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กหรือเปลี่ยน
อืม
เขาเรียกว่าเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปเนี่ยนะครับก็ใช้แป้งฝุ่นเนี่ยโรยส่วนใหญ่เท่าที่เราจะเห็นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะคราวนี้ถ้าเป็นแบบเนี้ยแบบอัดแข็งแบบเนี้ยมันจะใช้แล้วมันจะความรู้สึกมันจะเหมือนกันไหมอะ
จริงๆความรู้สึกไม่ต่างกันค่ะเพียงแต่ว่ามันสะดวกในการใช้แล้วก็การพกพาเท่านั้นเองอย่างเช่นเวลาเดินทางสมมติว่าพาเด็กเดินทางไปด้วยอาจจะไม่สะดวกในการพกกระปุกใหญ่ๆไปหรือว่ามันไม่สะดวกในการพกพาที่จะเอาไว้ในกระเป๋าคุณแม่นึกออกไหมคะมันกินที่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพัฟเองเนี่ยแป้งพัฟหรือว่า press powder เนี่ยก็เหมาะสมในการเดินทางมากกว่าหรือสะดวกในการใช้มากกว่าเพราะว่าใช้แค่พัฟแปะๆเท่านั้นเองค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ อืมๆๆ เออๆๆ ครับ ครับ อื ม ครับ ครับ
แต่ว่าในเรื่องของคุณสมบัติในการดูดซับความชื้นให้ความแห้งสบายกับเด็กเนี่ยไม่แตกต่างกัน
ครับ ครับ อืม
อืม
นั่นแปลว่าถ้าสมมุตินะครับเผื่อมีการ apply พอฟังปั๊บเอ๊ะเห็นเป็นตลับๆแบบนี้คุณผู้ชมบางท่านบอกเอ๊ะอยากจะทาแป้งเด็กแต่ไม่อยากพกแบบเป็นกระปุกใช้แบบนี้เป็นทาหน้าได้ไหม
อืม ค่ะ อืม เออ ถามว่าทาน่าทาได้แน่นอนค่ะทาได้แต่ว่าเน้นนิดนึงว่าคนที่มีผิวมัน
ครับ
หรือว่าอยู่ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยอาจจะเหมาะแต่ว่าคนที่อายุสักประมาณ25ปีขึ้นไปแล้วคือต่อมไขมันเนี่ยผลิตน้ำมันลดลงแล้วผิวเนี่ยไม่ได้มันมากแล้วตัวนี้เนี่ยจะดูดซับความชื้นได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ผิวหน้าเนี่ยแห้ง
อืม ครับ ครับ อืม
ฉะนั้นแนะนำให้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ใหญ่ดีกว่าคือแป้งพัฟสำหรับผู้ใหญ่ที่
อืมๆๆ
Press Powder ที่อยู่ในรุ่นไม่ว่าจะเป็นกามารัสหรือว่าคริสตัลลีนก็ดีค่ะ
ครับ
ใช้พวกนั้นดีกว่า
คุณนุ๊กถามเพิ่มนิดหนึ่งว่าแป้งสำหรับเด็กเนี่ยเขามีความพิเศษอะไรนอกเหนือจากแป้งสำหรับผู้ใหญ่บ้างอะครับ
อืม ความพิเศษของเขาก็คือเขาจะดูดซับความชื้นได้ดีมากกว่า เพราะว่าเด็กเนี่ยเวลาอยู่ในผ้าอ้อมนึกออกไหมคะว่า
ครับ ครับ
เขาจะต้องใส่ผ้าอ้อมแล้วเวลาเขาปัสสาวะหรือมีอะไรเงี้ยมันจะมีความชื้นอยู่หรือแม้กระทั่งมีเหงื่อออกก็จะมีความชื้นอยู่เพราะฉะนั้นตัวแป้งพัฟเนี่ยจะทำให้ดูดซับความชื้นพวกนี้ได้แล้วก็ทำให้สบายตัวมากขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่เปลี่ยนผ้าอ้อมเลยก็แห้งอยู่อย่างนั้นนะยังไงก็ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมค่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก็จะเกิดแบคทีเรียเกิดเชื้อราตามมาได้ยังไงก็ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมอยู่ดีเพียงแต่แป้งเนี่ยมันจะทำให้สบายตัวขึ้นคือไม่เปียกแฉะค่ะ
ครับ อา ครับ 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 อืม ครับ ครับ อื มๆๆๆๆครับ ครับ แล้วเรื่องของกลิ่นล่ะครับเรื่องของกลิ่นที่ต้องใส่ลงไปอะไรแบบเนี้ยคุณนุ๊ก
ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสารที่ช่วยยับยั้งแบคทีเรียอยู่เพราะว่าเวลากลิ่นเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดมาจากแบคทีเรียมันเจริญเติบโตใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยในแป้งของเราเนี่ยเขาจะมีตัวที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้
อืม ครับ ครับ อ๋อ
มันก็จะช่วยลดกลิ่นได้ด้วยค่ะ
ครับได้ด้วยเหมือนกัน
อืม
นั่นแปลว่าแป้งสำหรับเด็กทารกผู้ใหญ่ก็ใช้ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่คือแต่ผลิตออกมาเพื่อสำหรับเด็กทารกจริงๆนะครับ
ใช่ สำหรับเด็กใช่เขาดูดซับความชื้นได้ดีมากเพราะฉะนั้นืในผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะซะทีเดียวยังไงแนะนำให้ใช้แป้งที่ผลิตขึ้นมาเพื่อผู้ใหญ่ด้วยมากกว่า
อ ม อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างตัวนี้เนี่ยแป้งตัวนี้ก็คือ มีสีขาวค่ะมันไม่ได้มีสีเนื้อเพราะฉะนั้นทาลงไปแล้วเนี่ยถ้าทาปริมาณมาก
ครับ อืม ครับ
จะไม่สามารถกลบอะไรได้นะคะจะเป็นสีขาวเฉยๆเพราะฉะนั้นมันจะดูหน้าเรียกว่า
อืม อืม หน้าลอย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 ฮะคราวนี้ขยับมาอีกตัวหนึ่งผมเห็นเป็น
หน้าลอย
Repairy
ใช่ อันนี้ Repairy ค่ะ เป็นตัวที่อยากแนะนำเพราะว่าในผิวเด็กที่แพ้ง่ายๆ
ครับ ครับ
นะคะ หรือว่าในเวลาผิวเด็กเนี่ยเด็กไปตากแดด เจอแดดจัด
อืม
อันนี้หมายถึงเด็กโตสักหน่อยหนึ่งอายุสัก2ปีขึ้นไปอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ไปเจอแดดจัดแล้วกลับมาเนี่ยอาจจะต้องการafter
ครับ
sun หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้หลังกันไปโดนแสงแดดมาโดยเฉพาะ
อืม กันเดอะกัน burn กันไหม
เพื่อการใช้
้อืม
กันผิวไหม้นั่นเองฉะนั้นตัว Repairy เนี่ยเหมาะสมมากๆ เพราะว่าหนึ่งเลยเขาไม่มีน้ำหอมเป็นองค์ประกอบค่ะแล้วก็เขาช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของผิวด้วยฉะนั้นมันก็จะดีมากๆนะคะเพราะว่าเนื่องจากตัวเบต้ากลูแคนนั่นเอง
ครับ อืม ครับ อืมครับคราวนี้นอกจากเด็กและถามต้องถามก่อนว่าแล้วทารกใช้ได้ไหม
ทารกยังไม่แนะนำดีกว่าจริงๆทารกเนี่ยก็ไม่แนะนำให้โดนแดดจัดๆเป็นเวลานานอยู่แล้วนะคะพยายามหลีกเลี่ยงแสงแดดให้ได้มากที่สุดค่ะฉะนั้น
อืม อืม ครับ ครับก็คือแนะนำว่า Repairy เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่2ขวบขึ้นไป
ขึ้นไปใช่
จนถึงผู้ใหญ่อย่างเราๆเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกัน
ก็ใช้ได้ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างเวลาดำน้ำหนูเป็นคนชอบดำน้ำ
อืม อืม
เวลาดำน้ำเนี่ยเวลาไปคือการนั่งออกเรือไปดำน้ำเนี่ยจะโดนแดดเยอะมากจะเจอแสงแดดจัดมากเลยค่ะฉะนั้นเวลากลับมาเนี่ยก็ต้องรีบเอา
ครับ ฮะ ครับ
Repairy เนี่ยโปะเลยมันก็จะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยคือเกิด
ครับ
กระฝ้าได้น้อยลงอันนี้มันก็ช่วยได้
อืม นั่งหัวเรือใช่ไหมฮะ
จริงๆ นั่งหัวเรือเป็นแจ็คกับโรสไม่ใช่
<laughs> คราวนี้ขยับไปอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับคุณนุชครับ
ค่ะอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะก็เป็น Giffy Farm คือตะกี้บอกไปแล้วว่าในเรื่องของ
อืม
Infant หรือ Giffarine Infant เนี่ยอาจจะเหมาะกับเด็กทารกวัยแรกเกิดถึงประมาณอายุประมาณ
อืม อืม ครับ ครับ
2-3 ปีแต่พอโตกว่านั้นเนี่ยอาจจะต้องการอะไรมากกว่านั้นหน่อยเพราะว่าผิวเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วอาจจะต้องการผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดได้ดีขึ้นเพราะว่าเริ่มมีกิจกรรมมากขึ้น
ครับ อืม อืมอืม ครับ ครับ อืม
นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตัว Giffy Farm เนี่ยก็คือออกแบบมาเพื่อเด็กอายุประมาณ2-3
ครับ
ขวบขึ้นไปอาจจะถึงประมาณ6
ครับ
ขวบหรือจะมากกว่านั้นก็ได้คือใช้
อืม
จนเลยวัยเด็กคือ12 ปีไปเลยก็ได้เหมือนกันใช่ค่ะซึ่งก็มีความอ่อนโยนมากกว่าผลิตภัณฑ์ผู้ใหญ่อยู่แล้วเหมือนกัน
ก็ยังได้เหมือนกัน ครับ
ในตัวของ Giffy Farm ก็จะมีทั้ง3ตัวครบเซตเหมือนกันค่ะคือในเรื่องของแชมพูแล้วก็ครีมเจลอาบน้ำค่ะแล้วก็ตัวแป้งทาตัว
ครับ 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 อืม ครับก็คือมีเรื่องของความอ่อนโยนต่อผิวนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ทำให้ผิวแพ้ง่าย
ไม่ค่ะ
นะครับคือถ้าผิวแพ้ง่ายก็ต้องบอกว่ามีสารที่ทำให้ผิวแพ้ง่ายน้อยที่สุด
มีเขาเรียกว่ามีสารที่ก่อให้เขาเรียกว่า
เขาก่อให้เกิดการแพ้
สารตัวเนี้ยก่อให้เกิดการแพ้น้อยที่สุด
อืม
เป็นเกรดที่ก่อให้เกิดการแพ้ได้น้อยที่สุดค่ะ
นะครับ ครับเพราะฉะนั้นเจลอาบน้ำโลชั่นกับแป้งก็ดีนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือเด็กที่โตมาหน่อยเอาล่ะสุดท้ายนี้ครับคุณนุกครับอยากให้คุณนุกฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงว่าวันนี้ถ้าเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ให้กับ เด็กๆทารกเนี่ยนะครับหรือน้องๆที่ยังอายุยังไม่ได้มากนักเนี่ยเราควรจะมีวิธีการเลือกหรือว่าดูแลผลิตภัณฑ์นั้นอย่างไรดีครับ
ค่ะ ค่ะก็ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กทารกหรือว่าในวัยเด็กเล็กอะนะคะก็อยากให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบหรือว่าพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเพื่อเด็กจริงๆไม่แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ของผู้ใหญ่เพราะว่าเนื่องจากสารที่ชำระล้างเนี่ยค่ะจะอาจจะมีเขาเรียกว่ามี คุณสมบัติในการชำระล้างมากขึ้นแต่ความอ่อนโยนต่อผิวเนี่ยก็จะลดลงอันนี้เป็นเรื่องที่กลับกันธรรมดาอยู่แล้วนะคะฉะนั้นแนะนำให้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับเด็กจริงๆค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องขอขอบคุณนะครับเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีครับขอบคุณคุณนุกครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับสนับสนุนโดย Giffarine Infant Baby Series ครับผลิตภัณฑ์อ่อนโยนปลอดภัยต่อผิวอ่อนบางของทารกครับสำหรับวันนี้ครับผมนะครับและเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ